เลวีนิติบทที่ ยี่สิบหก พระพรของการเชื่อฟัง ห้ามเจ้าทั้งหลายทำรูปเคารพสำหรับตัว หรือตั้งรูปแกะสลัก หรือเสาศักดิ์สิทธิ์ และห้ามตั้งรูปศิลาแกะสลักไว้ในแผ่นดินของเจ้า เพื่อจะกราบไหว้ เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า จงรักษาสบาโตทั้งหลายของเรา และเคารพต่อสถานนมัสการของเรา เราคือยาเวห์ ถ้าเจ้าทั้งหลายดำเนินตามกฎเกณฑ์ของเรา รักษาบัญญัติของเราและทำตาม เราจะประทานฝนตามฤดูแก่เจ้า แผ่นดินจะเกิดพืชผล ต้นไม้ในทุ่งจะบังเกิดผล เวลานวดข้าวจะยาวนานถึงฤดูเก็บผลองุ่น ฤดูเก็บผลองุ่นจะยาวนานไปถึงฤดูหว่าน พวกเจ้าจะรับประทานอาหารอย่างอิ่มหนำ และอยู่ในแผ่นดินของเจ้าอย่างปลอดภัย เราจะให้เกิดสันติภาพในแผ่นดิน เจ้าทั้งหลายจะนอนลงและไม่มีใครทำให้เจ้ากลัว เราจะขจัดสัตว์ร้ายจากแผ่นดิน และดาบจะไม่ผ่านแผ่นดินของพวกเจ้าเลย พวกเจ้าจะขับไล่ศัตรูของเจ้าทั้งหลาย เขาทั้งหลายจะล้มลงต่อหน้าพวกเจ้าด้วยดาบ พวกเจ้าห้าคนจะขับไล่ศัตรูร้อยคน พวกเจ้าร้อยคนจะขับไล่ศัตรูหมื่นคน ศัตรูของพวกเจ้าจะล้มลงด้วยดาบต่อหน้าเจ้าทั้งหลาย และเราจะคิดถึงพวกเจ้า จะทำให้พวกเจ้ามีพงศ์พันธุ์มากยิ่งขึ้น และรักษาพันธสัญญาซึ่งมีไว้กับเจ้าทั้งหลาย พวกเจ้าจะได้รับประทานของที่สะสมไว้นาน และจะต้องเอาของเก่าออกไป เพื่อจะมีที่สำหรับเก็บของใหม่ เราจะตั้งที่ประทับของเราในหมู่พวกเจ้า เราจะไม่เกลียดชังเจ้า เราจะดำเนินในหมู่พวกเจ้า จะเป็นพระเจ้าของเจ้า และเจ้าจะเป็นประชากรของเรา เราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ผู้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์ เพื่อเจ้าจะไม่ได้เป็นทาสของเขา เราได้หักไม้ที่เป็นแอกของเจ้าออกเสีย เพื่อให้เจ้าเดินตัวตรงได้ โทษของการไม่เชื่อฟัง ถ้าเจ้าไม่เชื่อฟังเรา และไม่ทำตามบัญญัติทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าเจ้าเบื่อหน่ายกฎเกณฑ์ของเรา และใจของเจ้าเกลียดชังกฎหมายของเรา จึงไม่ทำตามบัญญัติทั้งสิ้นของเรา แต่ทำลายพันธสัญญาของเรา เราจะทำดังนี้แก่เจ้า คือเราจะตั้งภัยพิบัติให้เกิดขึ้นแก่เจ้า ความพินาศและความเจ็บไข้ ซึ่งทำให้นัยน์ตาชำรุด และทำให้ชีวิตทรุดโทรม เจ้าทั้งหลายจะหว่านพืชไว้เสียเปล่า เพราะศัตรูของพวกเจ้าจะมากิน เราจะตั้งหน้าต่อสู้เจ้า และเจ้าจะแพ้ศัตรูของเจ้า คนที่เกลียดชังเจ้าจะปกครองอยู่เหนือเจ้า เจ้าจะหลบหนีไปทั้งที่ไม่มีใครไล่ติดตาม และเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว เจ้าทั้งหลายยังไม่ฟังเรา เราก็จะลงโทษเจ้าเจ็ดเท่าของความผิดบาปของพวกเจ้า เราจะทำลายความเห่อเหิมในกำลังอำนาจของเจ้า เราจะทำให้ฟ้าสวรรค์ของเจ้าเหมือนเหล็ก และพื้นดินของเจ้าเหมือนทองเหลือง เจ้าทั้งหลายจะเปลืองกำลังเสียเปล่าๆเพราะว่าแผ่นดินของเจ้าจะไม่มีพืชผลและต้นไม้ในแผ่นดินก็จะไม่บังเกิดผล ถ้าเจ้ายังดำเนินขัดแย้งเราอยู่และไม่ยอมฟังเราเราจะนำภัยพิบัติมาเหนือเจ้ามากยิ่งขึ้นเป็นเจ็ดเท่าของบาปของเจ้า เราจะส่งสัตว์ป่ามาในหมู่พวกเจ้า มันจะปล้นเอาลูกหลานของเจ้าและทำลายสัตว์เลี้ยงของเจ้า และทำให้พวกเจ้าเหลือน้อย ถนนหนทางของพวกเจ้าจะถูกทิ้งให้ร้าง ถ้าด้วยการตีสอนนี้เจ้ายังไม่หันมาหาเราและยังประพฤติขัดแย้งเราอยู่ เราจะดำเนินการขัดแย้งเจ้าทั้งหลายและเราเองจะเฆี่ยนตีเจ้าเพราะบาปของเจ้าทั้งหลายถึงเจ็ดเท่า เราจะนำดาบมาเหนือเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นการลงโทษตามพันธสัญญาถ้าเจ้าทั้งหลายเข้ามารวมกันอยู่ในเมืองเราจะนำโรคร้ายมาในหมู่พวกเจ้าและเจ้าทั้งหลายจะตกอยู่ในมือของศัตรูเมื่อเราทำลายอาหารหลักของพวกเจ้าเตาอบอันเดียวก็พอเพียงที่จะให้ผู้หญิงสิบคนปิ้งขนมของเจ้าทั้งหลายแล้วเอาขนมมาชั่ง เพื่อแบ่งส่วนให้เจ้าทั้งหลายพวกเจ้าจะกินแต่จะไม่อิ่ม และถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเจ้ายังไม่ยอมฟังเราและยังประพฤติขัดแย้งเราเราจะดำเนินการขัดแย้งเจ้าด้วยความโกรธ และเราเองจะลงโทษเจ้าเพราะความผิดบาปของเจ้าเจ็ดเท่าเจ้าทั้งหลายจะกินเนื้อลูกชายของพวกเจ้า และเจ้าทั้งหลายจะกินเนื้อลูกสาวของพวกเจ้าเราจะทำลายปูชนียสถานสูงของเจ้า และตัดแท่นเครื่องหอมของเจ้าลง และโยนศพของพวกเจ้าลงเหนือซากรูปเคารพของพวกเจ้าและเราจะเกลียดชังเจ้าเราจะให้เมืองต่างๆของพวกเจ้าพังพินาศไปและจะทำให้สถานนมัสการของพวกเจ้าเป็นที่ร้างและเราจะไม่ดมกลิ่นเครื่องหอมที่สดชื่นของพวกเจ้า และเราจะทำให้แผ่นดินของพวกเจ้าเป็นที่ร้างจนศัตรูของพวกเจ้าผู้ซึ่งจะมาอาศัยอยู่ตกใจ และเราจะให้พวกเจ้ากระจัดกระจายไปอยู่ท่ามกลางบรรดาประชาชาติและเราจะให้ดาบออกจากฝักไล่ตามเจ้า และแผ่นดินของเจ้าจะเป็นที่ร้างและเมืองต่างๆของพวกเจ้าจะพังพินาศไป ในที่สุดแผ่นดินจะได้มีโอกาสมีสบาโตตลอดเวลาที่ร้างอยู่ และพวกเจ้าจะเข้าไปอยู่ในแผ่นดินของศัตรู ในเวลานั้นแผ่นดินจะได้หยุดพักและได้โอกาสมีสบาโต ตราบใดที่แผ่นดินร้างอยู่ก็จะได้หยุดพักคือจะได้หยุดพักอย่างที่ไม่ได้หยุดในสบาโตขณะเมื่อเจ้าอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น ส่วนผู้ที่ยังเหลืออยู่ เราจะให้พวกเขามีใจอ่อนแอในแผ่นดินของศัตรู จนเสียงใบไม้แห้งปลิวจะทำให้พวกเขาหนี และพวกเขาจะหนีเหมือนคนหนีจากดาบและจะล้มลงทั้งๆที่ไม่มีคนไล่ตามพวกเขาจะสะดุดซึ่งกันและกันเหมือนคนหนีดาบทั้งๆที่ไม่มีคนตามมา และพวกเขาจะไม่มีกำลังต่อต้านศัตรูเขาทั้งหลายจะล้มตายท่ามกลางบรรดาประชาชาติและแผ่นดินของศัตรูจะกินพวกเขาเสีย ส่วนผู้ที่ยังเหลืออยู่จะทรุดโทรมไปในแผ่นดินของศัตรูเพราะความชั่วของตน และเพราะความชั่วของบรรพบุรุษ พวกเขาจะต้องทรุดโทรมไปเช่นเดียวกับบรรพบุรุษ แต่ถ้าเขาทั้งหลายสารภาพความชั่วของเขาและความชั่วของบรรพบุรุษซึ่งทำผิดต่อเราด้วยการทรยศของเขาทั้งหลายนั้น และที่ได้ประพฤติขัดแย้งเรา เราจึงดำเนินการขัดแย้งเขาและได้นำพวกเขาสู่แผ่นดินศัตรูถ้าเมื่อนั้นจิตใจที่ดื้อรั้นของพวกเขาถ่อมลงและยอมรับเรื่องความชั่วของพวกเขาแล้วเราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่อยาโคบ และเราจะระลึกถึงพันธสัญญาของเราซึ่งมีต่ออิสอัค และพันธสัญญาของเราต่ออับราฮัม และเราจะระลึกถึงแผ่นดินนั้นแต่พวกเขายังต้องทิ้งแผ่นดินนั้นไว้และแผ่นดินจะได้โอกาสมีสบาโตในช่วงที่ถูกทิ้งร้างเขาทั้งหลายจะยอมรับโทษที่ได้ทำผิดด้วยเรื่องเบื่อหน่ายกฎหมายของเรา และจิตใจของพวกเขาเกลียดชังกฎเกณฑ์ของเราถึงเพียงนั้นก็ดีเมื่อเขาทั้งหลายอยู่ในแผ่นดินศัตรูของพวกเขา เราจะไม่เบื่อหน่ายพวกเขาเราจะไม่เกลียดชังพวกเขาจนถึงกับจะทำลายพวกเขาเสียให้หมดทีเดียว และทำลายพันธสัญญาซึ่งมีกับพวกเขาเสียเพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเขาทั้งหลายเพราะเห็นแก่พวกเขาเราจะระลึกถึงพันธสัญญาซึ่งมีต่อบรรพบุรุษของพวกเขา ผู้ซึ่งเราได้พาออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ต่อหน้าบรรดาประชาชาติเพื่อเราจะได้เป็นพระเจ้าของพวกเขา เราคือยาเวห์ สิ่งเหล่านี้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายและธรรมบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ทรงทำไว้ระหว่างพระองค์กับชนชาติอิสราเอลบนภูเขาซีนายโดยโมเสส เลวีนิติบทที่ยี่สิบเจ็ด ของถวายตามคำสาบาน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงกล่าวแก่คนอิสราเอลว่า เมื่อผู้ใดบนเป็นพิเศษที่จะถวายมนุษย์แด่พระยาเวห์ให้เจ้ากำหนดราคาดังนี้ผู้ชายอายุตั้งแต่ยี่สิบถึงหกสิบปีจะมีค่าเท่ากับเงินห้าสิบเชเคล ตามเชเคลของสถานนมัสการถ้าผู้นั้นเป็นผู้หญิงให้เจ้ากำหนดราคาเป็นค่าเงินสามสิบเชเคลถ้าผู้นั้นอายุห้าขวบถึงยี่สิบให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นค่าเงินยี่สิบเชเคล และผู้หญิงสิบเชเคล ถ้าผู้นั้นอายุหนึ่งเดือนถึงห้าขวบให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชายเป็นค่าเงินห้าเชเคลให้เจ้ากำหนดราคาผู้หญิงเป็นค่าเงินสามเชเคล ถ้าเป็นบุคคลอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปให้เจ้ากำหนดราคาผู้ชาย เป็นค่าเงินสิบห้าเชเคลและผู้หญิงเป็นสิบเชเคลถ้าคนใดยากจนเกินกว่าจะชำระตามที่เจ้ากำหนดราคาได้ก็ให้ผู้ที่บนไว้ไปหาปุโรหิตให้ปุโรหิตกำหนดราคาตามกำลังของผู้ที่บนไว้ปุโรหิตจะกำหนดราคาของคนนั้น ถ้าเป็นสัตว์อย่างที่มนุษย์นำมาถวายพระยาเวห์ สิ่งใดๆที่มนุษย์ถวายแด่พระยาเวห์ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์ห้ามเขานำอะไรมาแทนหรือเปลี่ยนเอาตัวที่ดีมาแทนตัวที่ไม่ดี หรือเอาตัวที่ไม่ดีมาเปลี่ยนเป็นตัวที่ดีถ้าเขาเปลี่ยนทั้งตัวที่นำมาเปลี่ยนและตัวที่ถูกเปลี่ยนจะเป็นของบริสุทธิ์ถ้าเป็นสัตว์ที่มีมลทินซึ่งไม่พึงนำมาถวายแด่พระยาเวห์ ให้ผู้นั้นนำสัตว์ตัวนั้นไปหาปุโรหิตแล้วปุโรหิตจะตีราคาว่าเป็นของดีหรือของไม่ดีปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นเท่านั้นถ้าเขาจะมาไถ่สัตว์นั้นก็ให้เขาเพิ่มอีกหนึ่งในห้าของราคาที่ตีค่าไว้ เมื่อคนใดถวายบ้านของตนไว้เป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ปุโรหิตต้องกำหนดราคาตามสภาพที่ดีหรือไม่ดีปุโรหิตกำหนดราคาเท่าใดก็ให้เป็นเท่านั้นถ้าผู้ที่ถวายบ้านไว้ประสงค์จะไถ่บ้านของเขาก็ให้ผู้นั้นเพิ่มเงินอีกหนึ่งในห้าของราคาบ้านที่ตีค่าไว้ แล้วบ้านนั้นจึงตกเป็นของเขาได้ ถ้าผู้ใดถวายที่ดินส่วนหนึ่งแด่พระยาเวห์ซึ่งเป็นมรดกตกแก่เขา ให้เจ้ากำหนดราคาของที่ดินตามจำนวนพันธุ์พืชที่หว่านลงในดินนั้นถ้าที่ดินนี้มีเมล็ดพันธุ์บาเลหว่านไว้ยี่สิบกิโลกรัม ให้กำหนดราคาเป็นเงินห้าสิบเชเคล ถ้าเขาถวายที่ดินเริ่มจากปีอิสรภาพ ก็ให้คงเต็มราคาที่เจ้ากำหนด ถ้าเขาถวายที่ดินภายหลังปีอิสรภาพ ก็ให้ปุโรหิตคำนวณค่าเงินตามจำนวนปีที่เหลืออยู่จนกว่าจะถึงปีอิสรภาพให้หักเสียจากราคาที่เจ้ากำหนดถ้าผู้ถวายที่ดินประสงค์จะไถ่ที่ดินนั้นก็ให้เขาเพิ่มค่าเงินอีกหนึ่งในห้าของกำหนดราคาที่ตีไว้ แล้วที่ดินนั้นจะเป็นของเขาแต่ถ้าเขาไม่ประสงค์จะไถ่ที่ดินหรือเขาได้ขายที่ดินนั้นให้แก่อีกคนหนึ่งแล้วก็อย่าให้ไถ่อีกเลยแต่ที่ดินนั้นเมื่อถึงเวลาไถ่ในปีอิสรภาพจะเป็นของบริสุทธิ์แด่พระยาเวห์เพราะเป็นที่ดินที่มอบถวายไว้ ปุโรหิต จึงเข้าถือกรรมสิทธิ์ที่ดินนั้นได้ถ้าคนใดถวายที่ดินที่ซื้อมาแด่พระยาเวห์ คือไม่ใช่ส่วนมรดกที่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของเขา ปุโรหิตจะคำนวณค่าที่ดินนับจนถึงปีอิสรภาพในวันนั้นที่ดินจะถูกตีราคาให้เป็นของถวายที่บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์เมื่อถึงปีอิสรภาพที่ดินนั้นต้องกลับเป็นของผู้ที่ขายให้เขาซึ่งเป็นเจ้าของเดิมตามมรดกที่ตกมาเป็นของเขา การกำหนดราคาทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามค่าเงินเชเคลของสถานนมัสการยี่สิบเกราเป็นหนึ่งเชเคล แต่ห้ามผู้ใดนำลูกสัตว์หัวปีมาถวายเพราะที่เป็นสัตว์หัวปีก็ตกเป็นของพระยาเวห์อยู่แล้วโคก็ดีแกะก็ดีเป็นของพระยาเวห์ถ้าเป็นสัตว์ที่เป็นมลทินจงให้เขาซื้อคืนตามกำหนดราคาของเจ้า โดยเพิ่มหนึ่งในห้าของกำหนดราคาที่ตีไว้ ถ้าเขาไม่ไถ่ก็ให้ขายเสียตามกำหนดราคาที่ตีไว้แต่สิ่งใดที่ถวายขาดแด่พระยาเวห์ เป็นสิ่งที่เขามีอยู่ไม่ว่าเป็นคนหรือสัตว์หรือที่ดินอันเป็นมรดกตกแก่เขาจะขายหรือไถ่ไม่ได้เลย เพราะสิ่งที่มอบถวายแล้วเป็นของถวายที่บริสุทธิ์ที่สุดแด่พระยาเวห์แม้แต่มนุษย์ที่ถูกมอบถวายแล้วก็ไถ่ถอนไม่ได้ผู้นั้นต้องตาย ถ้าสางทั้งสิ้นที่ได้จากแผ่นดินเป็นพืชที่ได้จากแผ่นดินก็ดีหรือผลจากต้นไม้ก็ดีเป็นของพระยาเวห์เป็นของถวายที่บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ถ้าคนใดประสงค์จะไถ่ทสางส่วนใดๆของเขา เขาต้องเพิ่มอีกหนึ่งในห้าของทสางนั้น และทสางที่มาจากฝูงโคหรือฝูงแพะแกะคือสัตว์หนึ่งในสิบตัวที่ถูกนับด้วยไม้เท้าของผู้เลี้ยงเป็นสัตว์บริสุทธิ์แด่พระยาเวห์ อย่าให้คิดว่าดีหรือไม่ดีและอย่าให้เขาสับเปลี่ยน ถ้าเขาสับเปลี่ยนทั้งตัวที่นำมาเปลี่ยนและตัวที่ถูกเปลี่ยนจะเป็นของบริสุทธิ์ไถ่ไม่ได้ข้อเหล่านี้เป็นพระบัญญัติที่พระยาเวห์ทรงบัญญัติไว้กับโมเสสสำหรับคนอิสราเอลบนภูเขาซีนาย